หมายถึงน้อยนี่คืออายุน้อย แตะเบาๆไม่มีถือว่าผิด
ฉันจะบอกว่าเขาให้มา
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ Gelly and the Gang วันนี้เรามาที่เอ็มคอเทียมาที่บูติก
เรามาที่เอ็ม Quartier นะคะ ของนา
ของเครื่องสำอาง NARS วันนี้เรามาเลือกลิปสติก ว่าสีไหนที่กำลังฮิตกำลังเป็นที่นิยม แล้วก็ in trend สุดๆ แล้วสีไหนที่ทำให้เราปังสุดๆ
ใช่
มาตามกันมาเลยครับ สวัสดีครับคุณกุ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
้ ง
ะ
น้องกุ้งเป็น expert ของ NARS นะครับเรา
ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณกุ้ง
อยากรู้ข้อมูลเชิงลึกของ Product เราก็ต้องให้ผู้รู้จริงมาแนะนำให้เรา
ใช่ ใช่
อันนี้มีอะไรแนะนำพวกพี่หนุ่มบ้างครับสำหรับลิปสติกของ
ลิปสติก
NARS
ลิปสติกก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
คุณดูสิฮะ
นี่
มีทุกเฉดสี
<laughs> ต้องผายมือออกไป
มีทุกเฉดสีสำหรับทุกเฉดสีผิว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่จะแนะนำก่อน step แรกที่จะแนะนำอันใหม่
<laughs>
<laughs> ก็คือ Iconic Lipstick ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ ฉลองครบรอบ
โอ้โห
NARS ยี่สิบห้า
กี่
ปี
อ่าห้าสิบเฉดสี ประมาณนั้นป่ะครับ
หกสิบ เฉดสีค่ะ
หกโอ้ หายไปสิบ
<laughs> ที่จริงมี เจ็ดสิบสอง เฉด แต่ว่าจะมี
แต่ว่าที่เข้า
สิบสองเฉดสีที่เป็น Exclusive เฉพาะที่บูติก packaging สีแดง
อ๋อ
อัน
อ
สีแดง
นี้ ใช่ค่ะ
ื ม เนื้อเขาก็จะมีความวาเวตนิด ๆ เนาะสำหรับรุ่นนี้
ค่ะ รุ่นนี้จะประกอบไปด้วย สาม เนื้อด้วยกันค่ะพี่หนุ่มก็คือจะมีเนื้อ sheer เนื้อ
อ๋อ มี sheer
sheer ซึ่งใช้ง่ายทาเดี่ยวๆสวยเลยให้
อ่ะฮะ
feeling ที่เบาสบายแล้วก็เนื้อซาติน
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ซาตินก็คือเนื้อจะ pigment ก็จะแน่นขึ้นมาแต่ว่าก็ยังช่วยเรื่องของบำรุงอยู่
แน่นขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ บำรุงไม่ไม่
ค่ะ
matte จนเกินไปฮะ
ไม่ matte ใช่ค่ะไม่ matte แล้วก็สุดท้ายก็คือเนื้อ matte
เนื้อ matte
ก็สำหรับลูกค้าที่ชอบสีชัดเจนติดทนนานก็ต้องมาที่เนื้อ
สีชัดเจนติดทน
matte
แต่อย่าลืมว่าสำหรับ matte ของ NARS ในคอลเลกชันนี้เขาก็ไม่ใช่ matte ที่เป็นแบบ matte matte จนทำให้ระหว่างวันมันเกิดร่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็จะก็จะ
อ่า
save ริมฝีปากของสาวๆได้นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ยังอยู่ในโหมดที่ใช้ง่ายหยิบใช้ได้บ่อยๆค่ะ
จะ เติมระหว่างวันได้สบายๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
แล้วก็อย่างที่ได้แนะนำไปตอนต้นก็คือ สิบสอง เฉดสีที่เป็น packaging สีแดง
ที่ที่จริงๆเขาก็อยู่ในคอลเลกชันเดียวกัน
อ่า
แต่ว่าอันนี้มี
ใช่
มี หกสิบ อันนั้นมีอีก สิบสอง เป็น เจ็ดสิบสองอืมครับ
ใช่ค่ะสิบสอง เฉดสี ซึ่งซึ่ง สิบสอง เฉดสีนี้ก็เป็นสีในตำนานของ NARS ก็คือเป็นสีที่ก่อเกิดแบรนด์ของ NARS เลย NARS เริ่มก่อเกิดแบรนด์จากการวางขายลิป
อืม
สิบสอง เฉดสี
แค่
นั่นก็คือ สิบสอง เฉดสีนี้นั่นเอง
แค่สิบสองเฉดสีทุกวันนี้กลายเป็น NARS ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้โอ้
ใช่แล้ว ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
อ่า
ถัดมาก็
สี นี้นี่คือ
อ่า
สีแดง
สีนี่คือสีในตำนานของ NARS นะครับก็คือมีความสีแดงนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็
สีที่นางแบบใช้ประจำอะ
เห็นไหมฮะ นะฮะแดงเนี่ย
ตอนเดินแบบ
แดงส้มๆเนี่ยนะฮะเป็นสี must have ของเขานะครับ สีเนี่ยนี่คือความแบบนี่คือความความแตกต่างของเฉดสี นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็นี่ก็จะมีแบบแดงเป็นแบบว่ามีกล่ำลงมาหน่อยหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอ่าส้มๆนะฮะ
ค่ะ อันนี้คือ the best ของ สิบสอง เฉดสีนี้ชื่อสี
นี
ผิวฉันไหมผิว
่ อ่ะ
Shanghai Express
ฉันไหม อันนี้ดีกว่าโอ๊ยตายแล้วนี่
อ่ะ อันนี้แหละ
<laughs>
นี่ฮะ
อันนี้คือ the best ของ สิบสอง เฉดสีนี้ ชื่อสี Shanghai Express ค่ะ
Shanghai Express
เชียงไฮ้
ใช่ค่ะว้าว
อันนี้นะครับพี่หนุ่มแนะนำเทคนิคสำหรับสาวๆ ที่เป็นเจ้าของลิปสติกในคอลเลกชันนี้แนะนำว่าถ้าคุณอยากสวยแล้วก็ได้เนื้อสีที่มันแบบสุดๆ ไปเลยของเขาเนี่ยให้คุณทาลิปสติกจากแท่งเขามีสโลแกนว่าอะไรนะครับ one
One Stroke Formula ค่ะ
ยาย one stroke formula ก็คือทาแล้วคุณจะได้ความชัดของสีนะแล้วก็จะได้แบบคือถ้าคุณใช้พู่กันทาก็ก็ได้แต่ว่าพี่ว่ามันแอบลำบากนิดนึงสำหรับคอลเลกชันนี้และเนื้อนี้แนะนำให้ใช้จากแท่งเลิศจริงๆอ่ะต่อครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มจากซ้ายมือสุดก็จะเป็น Velvet Lip Glide ค่ะ
ลิป Velvet Lip Gloss
Velvet Lip Glide นี่ก็คือถ้าดูจากแท่งเนี่ยจะเหมือน lip gloss แต่แต่ที่จริงคือเนื้อเขาไม่ได้ไม่ได้ gloss มาก อันนี้จะเป็นการเอา
ฉันไม่มีแล้ว
ผสมผสาน
อ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่านี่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 นะ
ค่ะนี่
อันนี้จะเป็นการเอาข้อดีของลิปสติกกับลิปกลอสมาเข้ารวมกันก็คือ
มารวมกันนะฮะ
ให้สีชัดเจน แต่ว่ายังมีความเปล่งปลั่งใช่ค่ะอ่ะ
แต่มีความเป็นแบบความชุ่มฉ่ำใช่ มีความแบบ
เนื้อเรียบลื่นเกลี่ยง่ายอ่ะ
ใช่ อันนี้สำหรับสาวๆที่เป็นแบบพนักงานออฟฟิศหรือเป็นแบบคนที่ชอบแต่งหน้าเบาๆสบายๆใช้ได้ทุกวันไม่ต้องกลัวเรื่องแบบปากจะ crack หรือต้องนำแฟชั่นมากแนะนำเป็นรุ่นนี้
ค่ะ
ค่ะคุณเยนหลีชอบมาก
อ่ะ
ค่ะ
สีนี้ค่ะคุณค่ะ
ถูกค่ะ
นะฮะสีนี้เขาก็จะมีความแบบเนี่ยฮะ
อ่ะ ชื่อสีบา
เนี่ยฮะเนี่ย มีความแบบมีความเป็นเม็ดสีแต่ว่ามีความสบายปากจากการเป็น gloss
ใช่แล้ว
อู้นี่ทั้งสองสีเหมาะกับดิฉันมาก
ได้หมดเลยเห็นไหมต่อมาครับ
โอเค ถัดมาก็จะเป็น Power Matte Lip Pigment ค่ะ
อันนี้ยินลี่อยากลอง
ก็คือแบบนะฮะมันก็จะมีความแบบอันนี้เป็น
Velvet
super matte นะฮะ
ใช้นิดเดียวเราก็ blend
เนี่ยฮะ
อ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าสาวๆเป็นคนที่ชอบความคมชัดของลิปสติกคุณทาแบบนี้ทาให้เต็มริมฝีปากคุณได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นสาวๆที่แบบว่าจะอยากเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวแต่ว่าก็ยังความเกรงใจเจ้านายอยู่อ่ะคุณแตะเนื้อเข้าไปเบาๆนะฮะแล้วคุณก็
แต่ถ้า
ค่อยๆ tap คุณก็จะได้ความแบบคุณเห็นไหมฮะ สีมันจะดูละมุนขึ้นได้ความแบบแต่ก็ยังได้ความ matte และได้ความเป็น everyday มากขึ้นเนาะถึง
ใช่ค่ะ
ติดนะ
บอกว่าเราต้องมาหา expert เขาเนาะเพราะว่าพอเรามาถึงปุ๊บพอคุณกุ้งแนะนำว่าเราจะต้องใช้ด้วยวิธีการแค่
ใช่
tap เราก็จะได้เป็นอีกแบบ character หนึ่งของลิปสติกหรือทาให้เต็มริมฝีปากเราก็จะได้เป็นอีก character หนึ่งของลิปสติกเนี่ยมีของต้องใช้ให้เป็นครับ
ถูก
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอีกเนื้อหนึ่งที่อยากจะแนะนำ
โอเค
ซึ่งจริงๆก็เป็นสีที่เป็นเป็นตำนานของ
ไม่มีแล้ว
NARS ค่ะ
และอีกหนึ่งลิปสติกในตำนานที่ไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าหรือสาวๆทั่วไปต้องมีคือ
Velvet Matte Lip Pencil ค่ะ
Velvet Matte Lip Pencil นะครับ นะฮะเนื้อ matte คุณดูสิ Pencil Matte แต่ว่าไม่รัดตึงจนทำให้ปากเกิดร่องระหว่างวันชอบตรงนี้จริงๆใช่อ่ะ
ไม่แห้งอ่ะ
ค่ะ
อืม
ต่อครับ
ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นที่ฉลองครบรอบ NARS ยี่สิบ ปีนั่นก็คือ Audacious Lipstick ค่ะ
Audacious Lipstick
อ่า อันนี้ก็คือเป็นเฉดสีใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือ One Stroke One Stroke นี่คือนี่ก็คือเป็นสีที่ใช้ง่าย ไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ไม่รัด โอ้ชอบมากเลยอ่ะ อันเนี้ย
เนื้อชัดเจน
เนื้อชัดเจนสมกับเป็น one one stroke จริงๆ
ใช่ วัน
คือ
one stroke
stroke ก็คือ
ทาหนึ่งครั้งคุณจะเห็นเลยว่าได้สี
ทาครั้งเดียว
แต่พี่ไม่สามารถลองให้ดูได้จริงๆ มันจะเกินงาม ลองที่แขนพี่ยินลีแล้วกันเนี่ย
<laughs>
ดูดิหนึ่ง stroke สีชัด
ให้สีชัด
ใช่ มาต่อ
โอเค ถัดมาจะเป็นลิปกลอสค่ะ
อันนี้เราชอบมากที่สุด อันนี้เป็นลิปกลอสที่ไม่ปกติ มันคือลิปกลอสเว้ยเธอ แต่ว่าในเวลาที่มันเซ็ตตัว มันไม่เคลื่อนตัวแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้แบบขยับตัวเหมือน gloss ทั่วไปที่แบบอันเนี้ยคือ gloss คุณจะรู้ว่าอันนี้คือ gloss เนี่ยมันจะเป็น gloss ใช่ปะแต่อันเนี้ย พออยู่เป็น gloss มาอย่างเงี้ย พอนางเซ็ตตัว นางเป็นลิปเคลือบอยู่บน on top ลิปดอกในสีลิปสติกของทุกสีได้เลยอ่ะ เหมือนแบบ อันเนี้ยเซ็ตตัวละ คุณอยากให้สีแดงคุณเปรี้ยวอ่ะ คุณเอา gloss เนี่ยลงไปผสม
เคลือบค่ะเคลือบ
เคลือบ แล้วมันก็จะเคลือบ on top อยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ไม่แบบไม่แบบเขาเรียกอะไรมันเหมือนมันเหมือนมีความมันเออมันไม่มันไม่เคลื่อนตัวไม่ไหลเราชอบมากอันเนี้ย
ไม่ไหล อ่า
อ่าต่อไปมีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้ว
ก็จะมี accessory เสริมก็จะเป็น lip liner
อ่ะ อันนี้
อ๋อนี่ชอบมาก
อ่าก็
lip liner
สร้างสร้างลุคที่ให้ complete ให้ดู
ทาง
ดิฉันโบราณ
ให้ดู perfect มากขึ้น
ให้มาบอกกัน
เขาบอกว่า lip liner เนี่ยเป็นคนโบราณใช้อย่างเดียวจริงหรือไม่จริง
ถ้าอามอันเนี้ยพี่หนุ่มชอบว่าพี่พี่อย่างนี้เชียร์ชอบใช้ lip liner แต่เราจะบอกว่าพอตอนเนี้ยพอเป็น lip liner เนี่ย มันก็จะแบบถ้าในสายเกาก็จะมีความเอานิดๆแต่ถ้าสายฝอ lip liner ยังสำคัญเสมอครับใช่
สำคัญใช่ค่ะ
ใช่
อะไรคือฝ่อกับเก๋า
ฝอคือใส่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 ฝรั่ง
What
อ่า
make makeup แบบว่าแน่นๆ contour มีลิปมีตัดขอบ แต่ถ้าเป็นสายเกาเนี่ย ปากต้องเบอร์เบอร์เป็นแบบว่าเหมือนแบบตื่นนอนมาแล้วเป็นปากสีเอก
มันแล้วแต่คนอย่าเรียกว่าชอบอะไร
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยกลอส
ลิปเป็น glossy เด็กๆ น่าจะชอบทาเนี่ยแค่เนี้ยฮะ
ไม่ต้องเด็กๆหรอกผู้ใหญ่
คุณก็ทาระหว่างวัน แค่เนี้ยสวยละ มีความแบบชมพูนมนมๆหรือถ้าอยากให้มันแบบสบายๆ คุณก็ tap ๆเหมือนอย่างที่คุณกุ้งบอก แค่นี้เอง
อยากได้มากเลยอะค่ะเอาทั้งหมดเนี่ย
เอาละครับสำหรับในในในคลิปนี้เราก็มาให้คุณกุ้งแนะนำ
ในลิปสติก
วิธีการใช้ลิปสติก สีลิปสติกได้แบบว่าในเนื้อที่แตกต่างกันสาวๆ
ค่ะ
ที่ได้ชมใน channel ของเราก็จะได้รู้ว่าควรจะเลือกสีไหนควรเลือกเนื้อแบบไหนให้เข้ากับการที่การแต่งตัวการแต่งหน้าของเรา แล้วก็
ช่วยกด subscribe
ไลค์แชร์
like share ดิ้งดอง
แล้วก็กระดิ่ง <laughs> อย่าลืมนะครับ
ไม่ดิ้งดองนะคะ และขอบคุณคุณกุ้งมากเลยนะคะที่
ยินดีค่ะ
อธิบายให้เราเรื่องเกี่ยวกับลิปสติกค่ะ
อย่าเพิ่งขอบคุณคุณกุ้งเพราะว่าเราจะยังมากวนคุณกุ้งอีกหลาย ๆ ครั้ง
ใช่
ยินดีค่ะ
ถูกถูก ขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
บ๊าย
ดีค่ะ
ค่ะ
บาย